สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ นะครับเราจะมา แนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ ตัว Beam นะครับ ที ดี เค นะครับเพื่อที่จะใช้กับบอร์ด King Kong สองห้าหก เอ นะครับ โดยการ patch นะครับ การ patch หมายถึงการที่ทำให้ตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ Beam นะครับได้รู้จักกันว่า บีมทำงานใน Channel ไหนนะครับ แล้วก็ถึงจะมาเขียนคำสั่งให้ตัวบอร์ดเนี่ย ได้รู้จักกับบีมนะครับเพื่อที่จะไปใช้งานในลำดับต่อไปนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกนะครับมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็มาเข้าที่คำว่า Setup นะครับ กด Setup เสร็จเรียบร้อยตรงหน้าจอนะครับก็จะมีขึ้นคำว่า Patch Fixture นะครับในบรรทัดแรกนะครับให้กดตัว A ด้านมุมขวามือเลยนะครับตัว A นะครับ กดเข้าไปหลังจากนั้น เครื่องก็จะถามว่าเราต้องการ patch กี่ Channel นะครับหลังจากนั้นก็มากดตรงปุ่มสีแดงนะครับหนึ่งถึงสิบหก สมมุติว่าตอนนี้ผมต้องการ patch ใช้บีมหกตัวนะครับผมก็จะกดให้ไฟสีแดงติดหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับพอกดเสร็จแล้ว ตรงหน้าจอก็จะขึ้นคำสั่งนะครับให้เราเลือกว่า Channel ไหนนะครับเป็นคำสั่งอะไรนะครับ สำหรับบีมนะครับ สองเก้าห้า ที ดี เค นะครับตอนนี้ Channel หนึ่งนะครับจะเป็น pan นะครับให้เราเลือกคำสั่ง pan นะครับโดยการ หมุนลูกกลิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนหมุนไปนะครับจนเจอคำว่า pan นะครับ เจอแล้วนะครับแล้วก็ Channel ที่สองนะครับ จะเป็น pan F นะครับหมุนลูกกลิ้งตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนไปนะครับหมุนทีละนิดนะครับ ให้เป็น pan F นะครับโอเคนะครับ ส่วน Channel ที่สามนะครับ Channel ที่สามจะเป็น Tilt นะครับอ่าผมกดตัว B นะครับ ปุ๊บอ่ากดตัว B ให้ แถบ cursor นะครับสีขาวนะครับมันลงมานะครับ Channel ที่สามผมก็จะหมุนลูกกลิ้งนะครับตัวนี้นะครับ ให้เป็นคำว่า Tilt นะครับ อ่าเจอแล้วนะครับ Channel ที่สี่เหมือนกันนะครับศูนย์สี่นะครับลูกกลิ้งตัวที่สองนะครับหมุนไปเลยครับ หมุนไปให้เป็น Tilt F นะครับ อ่าแค่นี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้ก็กดลูกศรลงมานะครับ Channel ที่ หก กับที่ เจ็ด นะครับของ TDK ก็จะเป็นเปิดหลอดนะครับอ่าผมมา select ช่อง A นะครับ ให้แถบ cursor นะครับ ตรงไปที่ Channel ห้า กับ หก นะครับ แล้วผมจะเปลี่ยน Channel ที่ หก นะครับ โดยการหมุนอ่าลูกกลิ้งตัว B นะครับ หมุนไปเลยนะครับ ให้เป็น Dimmer นะครับอ่าโอเค กดตัว B นะครับ ตั้งค่า Channel เจ็ด นะครับ Channel เจ็ด หมุนลูกกลิ้งตัว A นะครับ ไปเลยให้มันเป็นชัตเตอร์นะครับอ่าแค่นี้นะครับ dimmer กับชัตเตอร์เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กด Enter ครับปุ๊บโอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด exit ออกมานะครับ ให้เป็นหน้าจอปกติเรียบร้อยครับผม ครับก็หลังจากที่เรา patch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งค่าให้ beam กับตัวบอร์ดรู้จักกันเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการสั่งงานให้ beam นะครับหมุนหรือแกว่งนะครับในลักษณะต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมี beam อยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่สองนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ผมตั้งรหัสเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไว้นะครับ ด้านซ้ายมือ ส่วนตัวที่ สอง ผมตั้งรหัสเป็น ศูนย์หนึ่งเจ็ด ไว้นะครับ ห่างกัน สิบหก Channel นะครับ และทีนี้ผมก็จะมา select นะครับ Channel ที่หนึ่งนะครับ ก็คือ beam ตัวที่หนึ่งนะครับ Channel ที่ สอง ก็คือ beam ตัวที่สองนะครับ หลังจากผม select เสร็จเรียบร้อยแล้วผมเปิดหลอดเลยครับ เปิดหลอดก็ขึ้นสไลด์ที่ หก กับ เจ็ด นะครับปุ๊บอ่าหก เจ็ด ตอนนี้ beam หลอดติดแล้วนะครับ ทั้ง สอง ตัวนะครับ หลังจากนั้นถ้าผมจะทำให้ beam นะครับแกว่งในรูปแบบต่างๆนะครับ แกว่งในรูปแบบต่างๆ ก็มาตรงนี้เลยครับ Shape นะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็มากดที่ playback นะครับ กดปุ่ม A playback นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีคำสั่ง tilt pan นะครับ tilt pan ก็กดเลยครับปุ๊บอ่าเดี๋ยวในที่นี้ก็จะมีให้เลือกอยู่หลายโปรแกรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าก็ลองกดดูว่าโปรแกรมไหนนะครับ จะแกว่งจะหมุนในรูปแบบไหนนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกกดคำสั่งที่สองนะครับคำสั่งที่ สอง ผมจะกดตัว B นะครับ ถ้าผมจะเลือกคำสั่งแรก ผมจะต้องกดตัว A นะครับ ตอนนี้ผมจะกดตัว B นะครับ กดเลยนะครับปุ๊บอ่ากดตัว B เรียบร้อยอ่าตอนนี้ beam ผมเริ่มหมุนแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะให้ beam ตั้งขึ้นนะครับ ก็มาดันสไลด์สั่งคำสั่งตรงนี้นะครับ สไลด์สองนะครับ สไลด์สามอ่าผมจะให้ขึ้น ผมก็ดันสไลด์สามขึ้นอ่าตอนนี้ beam ก็สูงขึ้นนะครับ ก็จะหมุนในลักษณะนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโยกให้ ดูฝั่งนู้นก็จะเห็นนะครับ อ่าตอนนี้มันจะดูเหมือนเร็วๆไปนะครับ เร็วๆไปแล้วก็ วิธีการปรับนะครับความเร็วช้านะครับตอนนี้หน้าจอจะขึ้นเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ผมจะมาสั่งตรงคำว่าพารามิเตอร์นะครับกดตัว B เข้าไปเลยครับปุ๊บนี่ตอนนี้จะขึ้นนะครับ ไซส์นะครับไซส์สี่สิบ ไซส์หมายถึงว่า จะให้ beam มันแกว่ง ความกว้างแค่ไหนนะครับส่วน speed ก็คือความเร็วในการแกว่งนะครับตอนนี้ผมจะลด speed ลงนะครับโดยใช้ลูกกลิ้งตัวที่สองนะครับ นี่นะครับผมจะลด speed ลงให้เหลือประมาณสัก สิบก็ได้ สิบ อ่ามาดูครับตอนนี้ beam ก็จะแกว่งช้าลงนะครับ นี่ครับผม อ่าผมเร่งความเร็วนะครับ นี่ beam มันก็จะแกว่งเร็วขึ้น นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกที่ประมาณสิบแล้วกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ลักษณะการใช้งานอีกทีนะครับส่วนความกว้างนะครับสี่สิบอ่าก็คือถ้าจะให้แกว่งในลักษณะกว้างๆเลยแพนทิ้วไกลๆนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ อ่าโอเคถ้าได้ประมาณนี้แล้วนะครับก็ถือว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่เราจะให้เล่นแล้วนะครับสรุปผลถ้าเกิดผมเอาตามนี้นะครับ ผมก็จะทำการ record นะครับ สำหรับวิธีการ record นะครับได้อย่างนี้แล้วนะครับกดปุ่มให้ไฟออกก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะมาเลือกคำสั่ง record นะครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ซีนที่เราต้องการแล้วนะครับเราต้องการให้ beam แกว่งในลักษณะนี้นะครับความเร็วประมาณนี้ความกว้างประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการ record นะครับ record หมายถึงการที่จะเอาซีนเนี่ยให้ไปวางบน channel นะครับเวลาเราเลือกเล่นเนี่ยเราไม่ต้องมาซีนซ้ำอีกนะครับเราก็ดันสไลด์สามารถเล่นได้เลยนะครับวิธีการมีดังนี้ครับวิธีการก็คือกดปุ่มคำว่า record นะครับและทีนี้มันจะมีคำสั่งนะครับให้กดคำสั่ง B นะครับ record เจ็ดนะครับ ปุ๊บอ่าหลังจากนั้นจะมีไฟกระพริบนะครับขึ้นมันจะถามว่าให้เราเอาเอาซีนเนี้ย นะครับไปไว้ใน channel ไหนนะครับผมจะเลือกอันที่หนึ่งนะครับกดปุ๊บเลือก channel ที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูตรงหน้าจอนะครับมันก็จะขึ้นนะครับแบบนี้นะครับก็ให้กด enter นะครับปุ๊บ อ่าหลังจากนั้นก็คือมันบันทึกลงเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่มีซีนต่อไปก็ออกได้เลยนะครับกด exit ออกได้เลยแล้วก็เคลียร์นะครับ เคลียร์กดซ้ำๆหลายๆครั้งออกได้เลยนะครับตอนนี้บีมเราก็หยุดทำงานแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Record ออกนะครับ ให้ไฟหายก่อนนะครับ และทีนี้เนี่ยซีนที่เราทำไว้นะครับ มันจะอยู่ที่หน้า Playback ที่หนึ่งนะครับ Playback จะมีทั้งหมด ห้า Playback นะครับ ตอนนี้ซีนที่ผมทำไว้นะครับ จะอยู่ Playback ที่หนึ่งนะครับ Channel ที่หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองขึ้น Channel ที่หนึ่งดูนะครับ นี่นะครับ ผมขึ้น Channel ที่หนึ่งนะครับ บีมก็จะทำงานตามที่ผมซีนไว้นะครับ ครับแค่นี้นะครับก็จะสามารถซีนได้แล้วนะครับ ส่วนซีนอื่นๆนะครับ จะเป็นลักษณะไหนก็ขึ้นอยู่ที่จินตนาการของลูกค้านะครับ วิธีการนะครับอาอย่างผมจะทำซีนอื่นที่เป็นซีนเพลงช้านะครับ ซีนดอกนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งค่าไว้แล้วก็ select beam หนึ่งกับสองนะครับ ผมจะหมุน beam รอบหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้มันได้รอบนะครับ แล้วก็ผมจะ ทิ้วขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้ผมจะเปิดหลอดนะครับ เปิดหลอดแล้วก็ตอนนี้ผมจะทำเป็นซีนรูปดอกไม้นะครับ อ่า ดอกไม้อยู่ channel สิบสอง แล้วก็สิบสาม อ่า แล้วทีนี้ผมจะสั่งให้หมุนนะครับ หมุน channel สิบสี่ อ่า แล้วตอนนี้จะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีจะอยู่ channel เก้านะครับ ผมจะเอาสีเหลือง อ่า โอเค ผมเอาสีเหลือง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมได้สีตามนี้แล้วนะครับ ได้ดอกตามนี้เสร็จเรียบร้อย ผมก็กลับมาทำวิธีเดิมครับ กด save นะครับ แล้วก็ playback อ่า หลังจากนั้นผมก็กด pan tilt นะครับ คำสั่ง channel ที่สองนะครับ กดไปเลยปุ๊บ อ่า ตอนนี้บีมหมุนแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเร็วไปนะครับ ผมกดอีกทีหนึ่งคำว่า พารามิเตอร์นะครับ ตัว B นะครับ อ่า แล้วผมจะลดความเร็วลงนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้เหลือสักประมาณห้า อ่า โอเค ห้า นะครับ มาดูนะครับ นี่มันก็จะช้า smooth ลงหน่อยนะครับ โอเค ถ้าเกิดผมตั้งได้ตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้น อ่า ผมกดออก แล้วก็ผมจะมา record ครับ ผมกดคำว่า record นะครับ record แล้วก็ record เจ็ดนะครับ ตัว B อ่า ทีนี้มันก็จะถามว่าให้ record ตรงไหน ช่องที่เราเคย record ไปแล้วนะครับ หมายถึงช่องที่หนึ่งเนี่ยครับ มันจะเป็นไฟแดงติดค้างไว้อยู่ แสดงว่า record ซ้ำไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากจะลบนะครับ อ่า ถ้าจะ record ซ้ำก็ต้องลบก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง delete นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ลบก่อน ตอนนี้ผมจะ record ไปช่องที่สองก็แล้วกันนะครับ ปุ๊บ กดไป อ่า มันขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็กด enter เลย เลขหนึ่งจะกลายเป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อันนี้คือ record แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยกด exit ออกครับ แล้วก็กด clear อ่าโอเคเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Record ให้ไฟหายด้วยนะครับ อ่าให้ไฟดับก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็มา Playback ที่หนึ่งครับ ตอนนี้ Playback ที่หนึ่งไฟก็จะขึ้นนะครับ Channel หนึ่งกับ Channel สอง Channel หนึ่งที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับ Channel ที่สองก็เป็นดอกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะเปลี่ยนไหมนะครับ Channel หนึ่งครับ อ่า Channel หนึ่งนะครับ ที่เราทำตะกี้นะครับ โอเค ลองมาขึ้น Channel สองดูครับ นี่ Channel สองนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อื่นๆก็สามารถบันทึกได้ถึง สิบหก แบงค์ด้วยกันนะครับ อ่าหน้า Playback ก็มีอยู่ ห้า หน้านะครับ ทีนี้นะลูกค้าจะทำรูปแบบไหนซีนยังไงนะครับ ก็แล้วแต่ตามจินตนาการแล้วแต่รูปแบบงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใครมีสงสัยใครสงสัยอะไรนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ ผมแนะนำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพิ่มเติมหลังไมค์ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม